ที่เท่าไหร่คะ ไนกี้และชุดไนกี้ ได้ไป2 ล้าน ค่ะวิ่งในเฟซบุ๊กอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ในงานอะไรคะจอย
คลินิกรักวิ่งรันค่ะ
ค่ะแล้วจะติดตามน้องจอยได้ในอะไรบ้างคะ
เฟซบุ๊กค่ะ ชื่อจอยจอยซีแล้วก็ทันชนกค่ะ
จอยชันชนกนะคะ น้องจอยขาแรงวันนี้นะคะ
ใช่
เราจะมาในคลิปของขาแรงทุกแบรนด์รองเท้านะคะ และวันนี้แบรนด์ที่น้องจอยเลือกใช้คืออะไรคะ
Adidas Pro 4สีใหม่ล่าสุดค่ะ
สีใหม่ล่าสุด ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยจอย
ใช่ 8,000 บาท
8,000 บาท แล้ววันนี้จอยได้อันดับ
อันดับหนึ่งรุ่นอายุค่ะอ5
โอ้โห เวลาเท่าไหร่คะ
45 นาทีนิดๆค่ะ
โอ้สุดยอดนะคะ ก็ขอให้น้องจอยสนุกสนานกับรองเท้าใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าวสาวสวยขาแรงแห่ง
ขาลอยค่ะวันนี้
วันนี้ขาแรงแห่งชลบุรีนะคะ ขาลอยไปแล้วสาวขาแรงแห่งแบรนด์พูม่า
แม่นแล้ว
แล้ววันนี้ เนอะโอก็ใส่
Nitro Elite 3
ตัวที่3มานะคะ เป็นตัวไหนตัว
ตัวล่าสุด
ล่าสุดเลยราคาเท่าไหร่คะ
สีล่าสุด 8,900
8,900 นะคะน้องโอก็ได้อันดับเท่าไหร่คะเนี่ย
หนึ่งรุ่นค่ะ
หนึ่งรุ่นเวลาเท่าไหร่คะ
43 นาที
โอ้โหแรง
43 3 34
โอ้ยแรงอะแรงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันงานพัทยามาราธอนต่อค่ะ
ฟูมาราธอนค่ะ
ฟูมาราธอนเจอน้องโอเชียร์น้องโอนะคะ ไปติดตามน้องโอได้ใน Facebook อะไร
โอลี่จัง
โอลี่จัง AOLY แล้วก็ JUNG นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ใช้เองครับ
และนี่น้องบีนะคะ
วันนี้วิ่งลากน้องครับ
ได้อันดับ 74 คุณได้หมอนตัวที่ 74 นะคะน้องบีแห่งขาแรงและหนุ่มหล่อแห่งสายสองเย่
อ๋อได้หมอนนะครับ
วันนี้น้องมาในรองเท้าลีนิงทำไมถึงชอบลีนิง
ลีนิงครับ 5 Elite มันนุ่มมันเด้งดีครับ
รุ่นอะไรนะคะ
5 Elite ครับ
5 Elite มันดียังไงลีนิงเนี่ย
ลีนิงมันดีมันเกาะพื้นครับราคาดี
มันเกาะพื้น ค่ะ
ใส่สบายทน
อ๋อทนราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ถ้าบางสีเหลืออยู่ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท
ใช่ครับใน TikTok ของลีหนิง
ของจริง
ในไทยเนี่ยครับ
อ๋อแล้วถ้าใครอยากจะฝากกดก็มาฝากกับน้องบีได้นะคะ ขอบคุณน้องบีแรงแห่งทีมอาดิเดสนะคะ เป็นใครไปไม่ได้ น้องกมลวันหรือมุกกี้สุดสวยมุกกี้วันนี้ น้องมุกกี้ได้หมอนไอใบที่เท่าไหร่คะ
ใบที่สามอะ
ใบที่3คุณรับเป็นนอก170,000
โอ้ยสาธุ
<laughs> คุณรับเป็นนอก170,000นะคะน้องมุก
ใช่ วิ่ง10 กิโลไม่เหนื่อยไปวิ่ง21 กิโลต่อ
เอาอะไรมาฟิตขนาดนั้นนะคุณพี่
คุณคมไนโตและงานนี้เขาก็มอบไนโต Elite 3นะคะ ให้กับคนที่ได้นะคะ
กินเบียร์แล้วแรงดี
คู่ผมนะคะ วันนี้อันดับหนึ่งมาในแบรนด์รองเท้า
แรงมากเลยนะฮะ
ไนกี้และถ้วยอันดับหนึ่งรางวัลฟันไปเท่าไหร่ครูขม
39 ปีชาย
ฟันไปเท่าไหร่คะ
พงหมีดง
เดี๋ยวขอดูขออนุญาตนะคะ โอ้เงินสดๆเห็นและรองเท้าอีกหนึ่งคู่เลยนะคะ
สุดยอดไปเลยคุณพี่
ดีใจด้วยค่ะครูขมวันนี้ครูขมมีแรงอีกแล้วขาแรงสาวสวยมาในแบรนด์อะไรคะวันนี้
วันนี้ไนกี้ค่ะ
ไนกี้นะคะ
ชุดไม่ซ้ำจำไม่ได้
และเราอันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่งรุ่นค่ะ
เก่งมากเลยโอม 30 39
ใช่ค่ะ
วันนี้อุ่มได้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณ 45 ปลายๆค่ะ
45 ปลายๆโอ้
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลย ยินดีด้วยนะคะน้องอุ๋ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และ Facebook ของน้องอุ๋มก็คืออุ๋มสุภาพันธ์ OUM นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สุภาพันธ์ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ ฝาก follow กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันดับ 5 น้องเกมมาในแบรนด์อะไรวันนี้ แบรนด์ Adidas นะคะ อันดับ 5 ได้เวลาเท่าไหร่คะน้องเกม
50.01 ค่ะ
โอ้แล้วจะติดตามผลงานไหมอยากให้ติดตามไหมใน Facebook อะไรไหม
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เกมมี่กิติยา
เกมมี่นะ GAME
MEMIIZ ค่ะ
ค่ะ ไปติดตามสาวๆนะคะ ที่เขาว่าทำไมเขาเก่งๆกันได้ วันนี้ขาแรงน้องอะไรนะ
อันดับต่อไปนะคะอันดับ
น้องอะไรอะไร
อาไทยค่ะ
ที่ 4 ค่ะคุณธนวัฒน์สุพัฒน์ค่ะ
น้องไทยมาในแบรนด์บีไม
bmai ค่ะ
อยู่ไหมคะ
วันนี้หนูได้ที่เท่าไหร่คะ
ที่สามค่ะ
ที่ 3เวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณธนวัฒน์สุพัฒน์นะคะ เวลาอยู่ที่
ประมาณ sub 50ค่ะ
56 นาที 23 วินาที
sub 50
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ รุ่น 3 20
50 แล้วก็กี่วิ
อันดับที่ 3
29
จำไม่ได้ละ
standby เลยนะคะ
โอเค ยินดีด้วยค่ะสาวสวยหลังเสาแวบๆนะคะ ขาแรงแห่งแบรนด์ โอ้โห
มาค่ะ อุ้ยอุ้ยของใครเนี่ย สวยจัง
ของใครเนี่ยพี่ก็นึกว่าคู่นี้ นี่ค่ะและเธอก็มากับ
หนูใส่ตัวนี้ค่ะ
Fast R3
วัดอาสามค่ะ
ประจำตัวของเธอนะคะ วันนี้ฟันหน่อๆไป1.7
1,700,000ค่ะเวลา41
ล้าน
นาที
อุ้ย
เท่าไหร่เนี่ยแหละ 41 นาที 30
เหรอแหม วิ่งชิวนะ
<laughs> ไม่ชิวค่ะ
วิ่งชิวเปล่า แล้วงานหน้าเจอน้องที่ไหนคะ
บุรีรัมย์10ค่ะ อาทิตย์หน้า
บุรี อาทิตย์หน้าบุรีรัมย์เหรอบุรีรัมย์10นะ ตามเชียร์น้องได้ใน Facebook อรัญญาหินซุย เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะสะกดนิดนึง
ค่ะใช่ ARUNYA
ค่ะ
แล้วก็ HINHUI ค่ะ
ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ กับแบรนด์พูม่าขอบคุณค่ะ อันดับ2โออได้แก่น้องทัศน์น้องทัศน์วิ่งเวลาเท่าไหร่วันนี้
36 37 นาทีครับ
37แล้วที่หนึ่งคือน้องโอกลับไปแล้ว โอได้เท่าไหร่นะ
น่าจะวิ่งประมาณ35ต้นๆ
35นะคะ แล้ววันนี้รองเท้าแบรนด์ที่คุณใช้คืออะไรคะ
รองเท้า ASICS ครับผม
ASICS นะคะ รุ่นไหนจ๊ะ
ครับ
รองเท้า
ตัวใหม่นะครับรุ่น
ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
นี่หนึ่งอ
ไม่ใช่นี่2อ
ก็ได้รองเท้า
ไม่ใช่อันนี้ของน้องโอ โอฝากไว้กับทัศน์ แล้ววันนี้ที่ใช้ก็คือแบรนด์เอซิดนะคะแล้ว
ตัวใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดราคาเท่าไหร่คะ
8,600
8,600โอเคขอบคุณมากค่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
พี่มานิชคะขาแรงวันนี้มากับแบรนด์อะไรคะ
ไซเอเปกครับผม
วันนี้ใช้เอเปกนะคะพี่มานิชวันนี้ได้อันดับ4 40 19เวลาเท่าไหร่คะ
41 นาที
41 นาทีใช่ไหมคะโอ้ยินดีกับพี่มานิชและก็รางวัลด้วยนะคะเอเปกวันนี้ใส่ดีไหม
ก็โอเคครับผม
ใช้มานานยังคะพี่
ก็2-3 ปี2 ปีได้
ทนไหม
ก็มาตรฐานครับ
มาตรฐานนะคะโอเคขอบคุณน้องมาเวนขาแรงมากับแบรนด์อะไรคะวันนี้
มากับ xtep ครับ
xtep นะคะใช่เนี่ย36160
160 3.5 Pro ครับ
3.5 Pro นะคะหนูได้เวลาเท่าไหร่วันนี้น้องได้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ 43 ครับ
43 นาทีนะคะได้อันดับอะไรอ่ะ
อันดับ 2 รุ่นครับ
โอ้โหรุ่น19 under เอ้ย19 under ใช่ไหม
under 19ครับ
น้องมาวินน้องจะมี IG ให้สาวๆติดตามไหม
มีครับ WINE.ZXY เอ้ย ZXT ครับ
XT นะคะไปติดตามผลงานของน้องมาวินได้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ 17 ครับ
17 นะคะเป็นอนาคตของชาติค่ะขอบคุณค่ะมาวินยินดีโอมนะคะวันนี้อันดับ 2 รุ่นอายุ 50 ปีขึ้นไปเวลาเท่าไหร่คะ51 51 เก่งมากและวันนี้ขาแรงมากับแบรนด์อะไรคะ มากับแบรนด์ Adidas Pro 4 นะคะเป็นไงคะใส่แล้วดีไหม
ดีค่ะนุ่มดี
นุ่มดีนะคะ
เด้งวิ่งดีค่ะ
วิ่งดีแล้วก็ยินดีกับขาแรงและคุณได้รับหมอนไปเลยค่ะยินดีค่ะ
ได้ที่ 3 รุ่นอายุ
รุ่นอายุ50
50 ถึง 59 ครับ
แล้วเวลาเท่าไหร่คะ
42.48
โอ้โหขาแรงมากับแบรนด์บี
มากับแบรนด์เหรอ
นะคะเป็นไงคะบีไม
บีไม
วันนี้สุดยอดไหม
ผมว่า มันก็เด้งดีนะครับเด้งดีมันอยู่ที่การซ้อมนะถ้าซ้อมเยอะซ้อมดีก็นั่นแหละรองเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราให้เราบินได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสิทธิ์โค้ชข่าวนะคะน้อง
เมย์ค่ะ
และ
เอ็มครับ
น้องเอและเอ็มนะคะวันนี้เมย์ได้กี่นาทีคะ
47 28
ได้อันดับ
2 รุ่นอายุค่ะ 30 39
ค่ะและเอ็มคะ
39 ครับ 39 เท่าไหร่จำไม่ได้
โอเคได้อันดับเท่าไหร่คะ
อันดับ 3 รุ่นอายุ
ค่ะเดี๋ยวมาดูแบรนด์รองเท้าของเขานะคะก็คือของน้องเมย์ก็จะเป็นไนกี้นะคะ แล้วก็ เอ็มก็เป็น Puma Deviate เนาะ Nitro Deviate นะคะ Elite นะคะ3
Elite 3ครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้รู้สึกยังไงกับรองเท้าของเราแบรนด์ของเราบ้างคะ
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมคะเมย์ว่าดีและเอ็มอะ
ก็ดีครับก็ยังไว้ใจได้
ราคาเท่าไหร่คะที่ซื้อมา
24 นาที 39 วินาทีค่ะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเมย์จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะซื้อนานแล้ว
ซื้อนานแล้วกี่ปีแล้วคะ
ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว
โอ้ทนอยู่เนาะทนอยู่เนาะทน
ครับใช้นานเลยครับ
ของเรา ใช้นานนะโอเคขอบคุณเมย์และเอ็มค่ะ งานนี้นะคะก็คิดว่าไม่ธรรมดานะคะ และทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะรองเท้าขาแรงมัน เขามีแบรนด์อะไรในดวงใจกันนะคะ แล้วเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ